อ เอา คืออีหลีดีมานะได้อยู่ดีงาม โอ้
ไงก็บอกพ่ออีกเกิน
เออเออความคิดดี
ยายายา
ทำไมยายก็พออีกทำไมยายก็พออีก
เฮ็ดอีหลียายายา
เข้ากันมากเลยเมื่อกี้ <laughs>
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวอะไรกัน อะไรกัน
มันมาปวดกูมันจับมือกูไว้มันบ่ให้
เอามามานี่ ว่าให้อัพคลิปเหรอ เขามานี่ เขาไปท้าแต่แขนนี่ท้าขา
ถุงน่อง
ว่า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 
เอาคือใส่ถุงเท้าขาว
โหลดก็ไม่ได้พี่เปาเอ้ยเออ
เน็ตบ่มีบ่
แม่เน็ตซ่า
ตอนนี้ครับบรรยากาศของการเอาผู้ปองคือบ่ได้ไป
เปล่าทายเอาเดือนธันวามัน
ครับ
แจกเปล่าเห็ด
นี่ว่าผู้อั่น ผู้อำนวยเฮ็ดให้ค่าสร้างรายได้มื้อคืนนี่ครู
เออ
ก็ก็เลยว่า
มันครบสี่พันชั่วโมงแล้วใช่ไหมของปามันก็พันกว่า
มันครบนานมันครบนานแล้ว
ของของปามันสามพันเอ้ย มันสามพันชั่วโมงแล้วอีกพัน ของของของหนูเลยอีกพันพันชั่วโมงเป้าเร่งให้มันได้รายได้แล้วเดือนธันวาให้ได้เริ่ม
ห้องห้องโบสถ์อะ ห้องโบสถ์อะมันมันครบโดนแล้วไหมครูแต่ว่ามันมันยืนยันมันบ่ผ่านไหมครับ
อ๋อลบอ๋อลองพื้นแล้วเหรอ เหมือนไม่ลองเลยอ่ะ เมื่อกี้เนี่ยอัดคลิปปล่อยอีลบอย่างเดียวเลย
เออ
มวนกรุ๊ปผู้ใดเขาไปเบิ้งคลิปเมื่อกี้เดี๋ยวจะได้หัว
คนสิม่วนนี่ครับมัก
แมน
แม่ๆเพิ่นมักแบบอิหยังเฮฮาซี้แหมครู
เขานี่นี่แหละเขาชื่อเรียลลิตี้ไงเนี่ย
แม่น
เอ้า
เรียลลิตี้รายการเรียลลิตี้เรียลลิตี้
แขนไผ
เออ
หนาวหนาวโบดคอโบด
ช่องพี่เปานี่สิเป็นการเว้าแบบ
แค่ไหนวะ <laughs>
โปกโปกโปกบ่แบบบ่มีไม่มีสคริปต์แล้วก็ไม่มีอันไม่มีเซ็นเซอร์
เออ ใช่
อันเซนเซอร์จ้า
ครู
อีหยังก่อน
เออยังก่อ
อีหยังก่อน
ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผม
ทีมหน้าก็ได้นี่
นะ
อ๋อ
<laughs> เออ
มีอันนั้นเซนเซอร์เอง
สะออนให้
ไม่น่าเชื่อว่า ไม่น่าเชื่อว่า
มีหัวซุม
ปานนา
มีหัวซุมคุ้มไหล
เพชรบ้านแพง
พอสมจิตพอสมจิตบ่ท่องกับบ่ปานนี่นี่
ด้วยขา
แต่มันก็เข้ากันอีหลีนี่แหละ
สมสม สมกับสมเถอะเจอสมนะเข้าไปกัน
<laughs> สมนะสมนะ
พอไปซื้อบ่ได้ ปัดไปก่อนแล้วอ่อนเองไง พอพระเอกเข้ามาแล้วพระเอกใหม่
ผู้ใด
พระเอกใหม่เด้อ
ผู้ใด
เด้อ
ผู้ใด
พระเอกน้อย
เอาอีกหน่อย
พระเอกหน่อยไหม พระเอกไอ้พระเอกนุ่มตลอดกาลไหม
อ๋อ
ดังกันในเศร้าเหมือบอยู่ ยังคือเก่า
นี่ก็สิมือมีเราได้นี่
ว่ามือหอดอ่อนทั่ว
เออ มันมันน่าเศร้าอีหลีเด้ครับเป็นวัดนี่
คือไหวล่ำทั้งเวทีหรอเนาะ เขาเคยล่ำถวายทั้งเวทีเนี่ย
เขาสิไปเขาสิไปล่ำใส่ก่อนเขาสิไปล่ำถวายใส่ก่อน
คือว่าข้างหน้างาน
หน้างานบ่ ลืมส่วน ไปนอนนำกันบ่
ไปไหนอะ
ไปนอนบ้าน
อยู่ไหนอ่ะ
งานอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยมื้ออื่น
อ๋ออยู่บ้านเดี๋ยวมัน
แม่น
เหมือนจะได้ไปหาแม่แม่แม่เพิ่นอยู่บ้านนั่นน่ะ
เหรอ เออว่าสิส่วนอยู่บ้านถ้าก็ไปนอนไสนะบ่มีหมอลำก็ไปนอนเรือนก็ได้ ไปนอนอยู่บ้านนำกัน
แต่ว่าหันได้คุยหยังกับเพิ่นเพราะว่าที่แรกก็นัดที่ต้องก็นัดนำหมู่พี่เปาแหละแต่พี่เปาบ่ได้ขี่รถไปแล้ว
เนกรักก็ ตอบแทน โอ้น้องแฟนก็มีแฟน รู้ไหมเนาะว่าเป็นเขาที่เจ้านั้นลืมน้องมายืน
ไปนอนไหน ไปนอนไหน
วันไหน
วันวันนี้
เขาว่าเขาว่า
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ พรุ่งนี้เช้า
ว่าจะไปหาหมอก่อน
ถ้าไม่มีนอนไปบ้านพี่ก็ได้
ไปบ้าน
ไปนอน
มันใกล้เหรอ
ไปบ้านพี่ใกล้ก็อำเภอสุวรรณภูมิเหมือนกันก็บ่ไกลจากงานบ้านเขา
โอเคโอเคแล้วค่อยค่อยคุยกัน
ได้
เออเออ
มันคิดยากกันไปถ้าจะ
<laughs>
โอ้ไม่รับง่ายหรอก
เขา
อย่าเป็นรูปรูปรูป
เขาหลายอย่างแต่งตัวบ่ทันนี่
เอาเขาเขาญาติ
เออ
เขาขี่รถมาบอกเร็วหนึ่ง
ไม่ยืนรูปหน้าอกมันบ่ขาวเด้บ่ท่า
เออ ผู้ไกลเหรอมาโบ๊ทดูเวลาด้วยเอาตายแล้วกู <laughs> เปล่าจำยุ้มยุ้มเลย
เขาก็เป่าแห้งเขาเขามาพูดเขาก็
สุดนี้ขอเวลาอีกสี่ห้าวันนะครับครูเปา
อะไร
แล้วดีซักขึ้นให้ เพราะว่าผมมาสร้างอันโค้งมือสองมาไหมครู วันนี้ก็เลยว่าเซียวมาล็อกคิดตันอ่ะชุดที่เขาอ่ะใส่ไหม มาเซียวไปขึ้น ก็จะได้ซ้อมไหม
อย่างนี้ไม่ค่อยซักเพราะอะไรถ้าซักปุ๊บมันจะซี
ไม่เป็นไรหรอกไม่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 ต้องรีบหรอกพี่เปาใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
ใส่ได้ค่ะชุดนี้ฉันใส่ได้จ้ะ
เอาแล้ว
เอาสิว่ากูเป่าวันตี
มือบ้านเพิ่นว่าจะบอกให้ฟัง
เออพอดีนะ
มือบ้านเพิ่นว่า
กำมะหยี่มันยืดหยุ่นแต่อันนั้นมันผ้าน่ะมันแน่น
มือบ้านข่อย มือบ้านปามบ่ได้มาเพิ่นว่าเพิ่นสิลองใส่สูทสีเหลืองเบิงใส่หัวจนแล้วแล้วใส่หัวแล้วแล้วปุ๊บสูทคืออะไร
เออ สรุป <laughs> สรุปแล้ว
สรุปแล้วบ่ได้ใส่
เออ
แม่นบ่ถอดอีกแม่นบ่
ครับ โอ้ อยู่ตาบักโดน ไฟมาตั้งแต่เปิดเออจากสีได้ไหมฮะ
หาหาของเขาอีก
<laughs> อ๋อแม่
เราเราไม่ได้หาแต่คิดไหมเราร้องพื้นครับร้องพื้นหา
เปิดขาขาวก็อันนี้อีก แต่มันใส่ดีมากเลยนะ อันนี้
เอา
อันนี้ตะปีกายบนนี้นี่ขาดวันไหนก็ยิบไป
แม่แก้ม เออ เออ แม่ วันนี้ทำไมพี่นนท์กัดคนนี้จังเลย
ไหนก็ให้เย็บไว้ได้เนี่ย
แม่
ฮะ ยิบไปมันใส่ดี
ไปเย็บจังไดคนละแข้งแล้วหยาก็ดอก
โอ้ยบ่แม่นมึงอ่ะ
<laughs>
กูมีขนเด้อกูมีขนหนา
เอา
แบบใส่รูดไว้รัดเอา
แข็งเด้อ
วันนี้แม่แก้วก็ถือคนนั้นแสะร้ายแต่บ่ได้ดิเป็นยังก่อน
มีทุกคนแกงกูเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นะครับ
ไปเลาะไม่สางสังกะสี
กูจื้อไว้
เออ
น้ำบักแมวได้ของ
มันมีอยู่บ่น้ำแนวมันเบิดยุคมันอันนี้แล้วมันดำแนว
มัน
ไม่ได้แม่
แล้ว
มีรวดคอยคิดพ่อมันเก่า
แปะเฮาแปะ
แค่นั้นสิจอยพี่น้อง
เออ
เฮ็ดจังไดก็ได้อย่าให้อ้วนจ้อยแท้อ้าย
อ่ะ
ถูกต้อง
เออเป็นคำตอบที่ดีมากเลย ไอ้แม่นำทางไหมครับผมแม่ครับแม่
พี่น้องครับพบกับช่องการในเป็นคนลำเพลินเชียร์ปะ
ไปครับผมตอนนี้นะครับผมพ่อกสิเดินทางไปนะครับ
คลิปถ่ายแล้วโหลด
มันโหลดได้ไหมอ่ะมัน
ว้า
มันช้านะ
แค่นอกก็เป็นหุ่นเป็นกอบเป็นก่อนเป็นอย่างคือเข้าเบิ้งในคลิป
เว้ย
อะไรเลย
เขาอยู่แขนยาวเขาอยู่แขนยาว
แขนไผ่ แขนไผ่นี่แขนไผ่นี่อยังว่ามันแขนผมเอง
เบื้องไอ้เบื้องไอ้แพ้
ว่ามันแขนผมไหมนี่
เบื้อง
หน้าเราแต่แขนใคร
แพ้
เออหน้าเราแต่แขนใครหน้าใครแต่แขนเราเอา
ครับ
ไปเอาไปเดินทางครับผมบรรยากาศเดินทางครับแม่แม่ครับไปร่ำถวายกันครับวันนี้นะครับผมทีมงานร่ำถวายวันนี้น้องมานะแม่ปีนะครับผมนางเอกเอมี่น้องเบียร์น้องขวัญนะครับปาล์มแล้วก็โบ๊ทนะครับเออน้องทีสวัสดีครับโอ้กี่เขาไปได้เสียไปเนาะสวัสดีครับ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 
โอ้ยอยากเจอแก๊งนี้จังเลยอยากเจอแก๊งนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย
เอา
แต่ว่า
ตีก็
เออ
โอ้ยลิเกเล่นแล้ว
ถูกครับ
เออ
นี่เกเล่นแล้วเขาขึ้น
เอาขึ้นมือเถอะ
ต่อเลย
ไม่เห็นนุ่งเลยประเดี๋ยวมาเลยครับนางเอกนะครับผมวันนี้
แม่พญาบ่
เอามามามาทั้งครูป่ะนี่บอมแบม
ไปแล้วค่ะผู้หนึ่ง
เขาก็รับบทอันล่ำถวายนะเขา
แม่นค่ะ ประจำอยู่แล้วตัวแต่พี่กายแล้ว
รับบท อันวะ
แม่น
แตนบ่ายแตนบ่าย
แม่นค่ะคันว่ามีลำถวายแล้วฮู้โลด
ปรับปรุงกันเท่าเนาะปรับปรุงกันยังไป
ฮะปาโป้งเลยบาย
ป้าบ่เคยได้เลยค่ะ
แม่นบ่มันสิมีวิธีของมัน
ไปครับโอ้อย่างมาทั้งหมดตอนนี้
อุ้ยไก่ปะนี้บ่พลาดดอก
ฮะ
ไก่ปะ
เว้ยคืออยากไอแคนเนี่ย
ฮัดอย่าไปไอ้นั่นตัวยังปะนั่น
อะไรอ่ะสวัสดีครับพี่ต๊อบครับ
อยากได้ต้นสารอยู่หม่องใดสารโอ้ยคนละ
อ่าครับผมตอนนี้บรรยากาศนะครับ
พ่อโดนนาโดนแม่เบิ่งบักหลาจนว่าลูกจะแม่นหล่อจน
<laughs> อะไรครับอ้าวตอนนี้ก็โอ้คนหลายพี่น้องย่างกายทานคนเลยนะครับผมก็จะอายเนี่ยแบบแขนเขาบอลโล่งนะครับเนี่ยเพิ่มมาเพิ่มบรรยากาศไม่บอกเลยนะครับผมย่างผ่านคนอีหลีเดินผ่านคนจริงๆนะครับผมนะครับย่างผ่านคนเนี่ยเอ้าครับผมเป็นอย่างนี้บรรยากาศนะครับไกลเลย ไกลมาก ทุกคนย่างไกลอีหลีครับ วันนี้เขาคือรับบทย่างไกลเด้อวันนี้
เดินทางไกลแต่ว่าก็บ่ไกลสำงานหนองคายปีนั้น
พอ ไปบ่พอมัน อ๋อ วันนี้มีลิเกด้วย ครับ วันนี้มีลิเกด้วยนะครับผม ผมวันนี้สองสองคณะประทะกันเลยตอนครับ โอเคครับแม่แม่ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้เล่นวันนี้มีลิเกนำนะครับผม เอาคลิปนี้ไว้สนิทก่อนแล้วกันครับผมเวลาขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ